พระแม่ธรณี หรือพระศรีวสุนธราเป็นเทพีแห่งพื้นดิน ตามตำนานของศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพุทธ นอกจากนี้ยังมีชื่อเรียกแตกต่างกัน เช่น พระนางธรณี พระแม่วสุนธราพระสุธา แต่ยังคงมีความหมายเช่นเดียวกัน คือผู้ทรงไว้ซึ่งทรัพย์สมบัติ พระแม่ธรณีบีบมวยผม อันหมายถึง โลก ดิน แผ่นดิน ภูมิ ตามตำนานเชื่อกันว่า เป็นจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง เปรียบเสมือนแม่ ผู้หล่อเลี้ยงและค้ำจุนโลก และสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ บันดาลให้การค้าขายร่ำรวยและอยู่เย็นเป็นสุข พระแม่ธรณีเป็นเทวดาผู้หญิง มีความงดงามอ่อนช้อย พระพักตร์มีรอยยิ้มอยู่เสมอ พระชวีสีดำ พระเนตรสีน้ำเงิน ส่วนพระเกศามวยผมปล่อยยาว มือขวายกผมจับบริเวณโคน ส่วนมือซ้ายจับมวยผมทำท่ากำลังบิด มีน้ำศักดิ์สิทธิ์เก็บไว้ในผม ซึ่งน้ำที่ไหลออกมานั้นจะบำรุงโลกมนุษย์ พระหัตถ์เรียวเหมือนลำเทียน นั่งในท่าคุกเข่า แต่ยกเข่าขวาสูงขึ้นกว่าเข่าซ้าย ตามพุทธประวัติได้กล่าวถึงพระแม่ธรณีเอาไว้ว่า เมื่อครั้งเจ้าชายสิทธัตถะจะได้ตรัสรู้นั้น พระองค์นั่งบนหญ้าคาใต้ต้นมหาโพธิ์ทรงได้ตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ว่า ถ้าเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตราบใด เราจักไม่ยอมลุกขึ้นตราบนั้น แม้ว่าเนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนัง เอ็น และกระดูกก็ตามที ขณะนั้นได้มีพญามารวสวัตตี อันแปลว่า ผู้ยังบุคคลอื่นให้ตกอยู่ในอำนาจ พญามารนี้ครองสวรรค์ชั้นสูงสุด สวรรค์ชั้นนั้นมีนามว่าปรนิมมิตวสวัตตี ซึ่งแบ่งออกเป็นสองแดน แดนเทพกับแดนมาร พญามารวสวัตตีตนนี้แล เป็นผู้ปกครองแดนมาร พญามารวสวัตตีที่คอยขัดขวางการกระทำความดีของพระโพธิสัตว์มาโดยตลอด ตราบถึงพระดำริปณิธานนั้น ก็เกรงกลัวว่าพระพุทธเจ้าจะพ้นเงื้อมมือตน หากปล่อยให้บรรลุสำเร็จตามที่ตั้งสัตย์อธิษฐานไว้ พระองค์ก็จะพ้นแก่อำนาจที่ตนจะควบคุมได้ จึงได้ระดมพลเสนามารทั้งหลายมาทำการก่อกวนด้วยวิธีต่างๆนานา เพื่อให้พระองค์เกิดความเกรงกลัวและตกใจ อีกทั้งยังออกอุบายให้ทรงเกิดกิเลสตัณหา บันดาลให้เกิดพายุรุนแรง เกิดฝนตกหนัก บันดาลอาวุธต่างๆ ยิงตกต้องถึงตัวพระองค์ แต่พระพุทธองค์ทรงไม่ยินดียินร้าย พระองค์ก็ทรงตั้งพระทัยเจริญภาวนาสมาธิ บำเพ็ญเพียรทางจิตต่อไป ดังนั้นพญามารจึงได้ยกพลทั้งกองทัพมาผจญกับพระพุทธเจ้า ฝ่ายพญามารก็เนรมิตแขนตนเอง พันมือถืออาวุธ พร้อมกับขี่พญาช้างชื่อว่าครีเมขละ เข้ามาเผชิญหน้ากับองค์พระพุทธเจ้า แต่กระนั้นพระพุทธองค์ก็หาได้หวั่นเกรงไม่ กลับทรงตั้งจิตมั่นและลึกถึงบุญบารมีต่างๆที่เคยทรงบำเพ็ญมา โดยไม่หวาดกลัวต่ออำนาจทำลายล้างของเหล่ามารที่มาผจญ ยิ่งกว่านั้นบรรดาศัตราวุธที่ส่งมาทำร้าย ล้วนกลับกลายเป็นบุปผามาลัยบูชาพระองค์ไปสิ้น เมื่อเห็นดังนั้นพญามารจึงใช้วิธีใหม่ โดยกล่าวว่าบัลลังก์ที่พระองค์ประทับอยู่นั้นเป็นบัลลังก์ที่เกิดด้วยบารมีของตน หาใช่ของพระสิทธัตถะไม่ ทั้งนี้ได้อ้างเหล่าเสนามารทั้งหลายเป็นพยาน พระสิทธัตถะก็โต้กลับพญามารว่า บัลลังก์ที่ทรงประทับนี้เกิดขึ้นด้วยบุญบารมีที่ทรงบำเพ็ญมานาน จนนับประมาณมิได้ พระองค์จึงมีสิทธิ์นั่งโดยชอบธรรม พญามารไม่ยินยอมกล่าวคัดค้านและถามหาพยานของพระองค์ ฝ่ายพญามารก็บอกว่าบัลลังก์นี้เป็นของข้า พญามารกล่าวเสียงดัง พร้อมกับเลี้ยวหลังไปพูดกับบริวารของตนเองว่าจริงไหมวะ บริวารก็ตอบว่าใช่แล้วพะยะค่ะ บัลลังก์นี้เป็นของท่านองค์พญามาร พญามารก็พูดขึ้นอีกว่า ท่านลุกขึ้นเสียดีๆ ยกบัลลังก์นี้ให้แก่ข้า อย่าให้ต้องใช้กำลัง พญามารขู่และยังกล่าวต่อไปว่า แล้วท่านมีพยานไหมล่ะ เจ้าชายสิทธัตถะจึงทรงเหยียดพระหัตถ์ขวาชี้ลงไปที่พระแม่ธรณี และขอให้ทรงเป็นพยานถึงการบำเพ็ญกุศลของพระองค์ในกาลก่อน ขณะนั้นพระแม่ธรณีที่ชื่อว่าวสุนธลา ก็ได้มาปรากฏองค์แสดงอภิวาทต่อพระมหาบุรุษและได้ประกาศยืนยันต่อพญามารว่า พระมหาบุรุษเมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบุญบารมีมากมาย สุดจะประมาณได้ แค่น้ำที่หลั่งทักษิโณทกลงมาบนมวยผมของพระนางก็เหลือจะคณานับ และเมื่อกล่าวจบ พระแม่ธรณีจึงได้ทำการบีบน้ำจากมวยผมที่พระมหาบุรุษกรวดสะสมไว้ นับแต่อดีตเป็นอเนกชาติ หลั่งออกมาเป็นกระแสน้ำไหลบ่ามาอย่างแรง ลงบนพื้นดินจำนวนมากเท่ามหาสมุทรพัดเอาพญามารทั้งหลายลอยหายไป พญามารต้องตกตะลึงด้วยความอัศจรรย์ใจ และยอมรับความพ่ายแพ้ไปในที่สุด เมื่อกำจัดเหล่ามารไปสิ้นแล้ว ในครั้งนั้นแลที่พระแม่ธรณีได้แสดงออกถึงปาฏิหาริย์บีบมวยผม ให้น้ำไหลบ่าท่วมกองทัพหมู่มารทั้งมวล จนถูกพัดพาพ่ายแพ้ไป เป็นที่มาของพระแม่ธรณีบีบมวยผม หรือปางอุทกทาน อันหมายถึงการให้ทานด้วยน้ำ หรือให้น้ำเป็นธรรมทานนั่นเอง และด้วยพระอิริยาบถที่ทรงชี้พระหัตถ์ขวาลงไปที่พระแม่ธรณี เพื่อขอให้เป็นพยานในบุญบารมีที่พระองค์ได้สั่งสมมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานนับอนันตชาติ จนพระแม่ธรณีได้บีบมวยผม หลั่งน้ำที่ทรงกรวดอุทิศ ที่มีจำนวนมากมายมหาศาลไหลท่วมท้นเหล่ามารจนแพ้ไป จึงได้กลายมาเป็นลักษณะของพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือปางชนะมาร อีกทั้งยังเป็นต้นกำเนิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนั้นคือวันขึ้น15ค่ำเดือน6หรือวันวิสาขบูชานั่นเอง พระแม่ธรณีจึงกลายเป็นเทพีที่คนโบราณเคารพสักการะมาเนิ่นนาน ไม่เพียงแต่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ยังพบได้ในตำนานฝ่ายพราหมณ์ฮินดู เชื่อกันว่าพระแม่จะสถิตอยู่ตามที่ต่างๆทั่วทุกหนแห่ง โดยสามารถบูชาได้ด้วยข้าว ผลไม้ และนม นำโภชนาหารเหล่านี้วางไว้บนก้อนหิน หรือประพรมลงบนผืนดิน หรือใช้เหล้าเป็นเครื่องสังเวย การกราบไหว้บูชาพระแม่ธรณี มีสิ่งของอันต้องเตรียมดังนี้ 1. ธูป 21 ดอก เทียน 1 เล่ม หรือบางตำราใช้ธูป 16 ดอก 2. พวงมาลัยดอกมะลิ 1 พวง 3. มะพร้าวอ่อน 1 ลูก เปิดฝาไว้ 4. ส้ม 4 ผล 5. กล้วยน้ำว้า 1 หวี 6. สับปะรด 1 ลูก 7. น้ำมันพืช 1 ขวด 8. พุทราสด 9 ลูก โดยมีคาถาที่ต้องท่องเพื่อบูชาพระแม่ธรณี โดยให้กล่าวนะโม 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วตามด้วยบทสวดดังต่อไปนี้ทั้งหมด 9 จบ นะมัตนะมาตา หะเลหะเลนะ ตัสสะ มาตายะ หลังจากที่กล่าว 9 จบ ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ระบุชื่อนามสกุลของผู้บูชา ขอน้อมสักการะบูชาพระแม่ธรณีที่ได้สถิตอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ด้วยจิตศรัทธา ทรงเป็นผู้อุ้มชู หล่อเลี้ยง ประคับประคอง พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยปกป้องคุ้มครอง ครอบครัวให้พ้นจากความทุกข์ ความโศก โรคภัยไข้เจ็บ ความอัปมงคลทั้งหลายอย่าได้มาเข้าใกล้ ขอความสำเร็จทั้งด้านการงาน การเงิน ความรักจงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า คิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ หรืออีกตำรา ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวคำบูชาว่า อิติปิโสภะคะวะ สะวาอะระหัง สุคะโต สวาหะ อิติปิโสภะคะวา สวาอะระหัง สุคะโต สวาหะ อิติปิโสภะคะวะ สวาอะระหัง สุคะโต สวาหะ แล้วต่อด้วยบทสวด ตัสสาเกสีสะโต ยะถาคงคา โสตังปะวัตตันติ มาระเสนา ปะฏิฏฐาตุง อาสะ โพนะโต ปะลายิงสุปาริมานะนุภาเวนะมาระ เสนาปะราชิตาทิโส ทิถัง ปะลายันติ วิทังเสนติ อาเสสะโต กล่าวบทนี้สามจบเช่นเดียวกัน